ที่ขอความร่วมมือนะครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai living from USA ค่ะวันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ
ขอความร่วมมือผู้นักการบอกนักการหลายๆ
ทุกคนเกี่ยวกับการ
นะครับเพื่อ
พาแม่เยมลี่ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์หรือพาแม่เยมไป
ช่วงที่สิเพน ถึงเวลาเพนนะครับ
ที่วัดไปเผาเพราะว่าเป็น
ก็ให้แจ้งพระเขาออกไปอบผ้า
เรียกเผาก็แล้วกันเนาะเพราะว่า
นะครับ ไปตรงเพนพายุวัด
บ้านยังไม่ได้เรียกเผาก็เลยต้องเรียกเผา
นะครับ
โอเคค่ะ ไปดูว่าภารกิจวันนี้
ให้
ประเพณีบ้านเยมลี่เขาทำยังไงมั่งไปดูกันเลยค่ะอันนี้สำหรับแม่ครัวนะคะที่ไปซื้อผักมาวันนี้
บอกช่วยกันคิดช่วยกันแจ้ง มันหนักเติบอยู่ผมร้องเมืองแล้วมันหนักเติบอยู่
นะคะ
แล้วเขาเอิ้นกันออกมา
มาจัดทำความสะอาดเหมือนเดิมมาจัดผักทำอาหารเหมือนเดิมค่ะ นี่แผนกแม่ครัวนะคะ
ผู้กินกันกินไป
ส่วน
นี่เอิ้นผู้มีกำลัง
แผนกแม่ครัวค่ะนี่แผนกแม่ครัวค่ะ
นะ
นี่กับข้าวเราก็จะมีอะไรบ้างวันนี้ กับข้าวเราก็จะมี
คนหนักไหม
อันนี้ต้มจืดฟักแล้วก็นี้ ผัดผักรวม อันนี้แกงแดงใส่ฟักทองโอ้เป็นตะแซบเป็นตะแซบ
บอกแล้วบอกแล้วเนาะ
แล้วก็จะมีไก่ทอดด้วยใช่ไหมนะไก่ทอดใช่ไหม
อยู่เสียงมันเป็นกูว่าผมเป็น
เดี๋ยว อ๋อ <laughs> เอามันคักๆรส อันนี้กำลังทำไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด homemade อันนี้นี่วันนี้ก็หมักไว้แล้วใช่ไหม อ๋อโอเคนี่คือหมักไว้แล้วค่ะ เตรียมทอดได้เลย นะคะ ทุกคนพอแขกมาหรืออะไรมาเราก็จะหาข้าวให้
ก็มีทั้งมี
ญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญวันนี้กินข้าวกันนะคะ
เนาะ แต่ว่า
ตอนนี้กำลังขนพวงหรีดไปที่วัดนะคะถ้าเราจะขางๆที่เห็นว่าพวงหรีดน่ะ
เรื่องเขาก็มี แต่ว่าเขาก็บอกมีเพราะเขาสั่งเขาดี ผู้ที่ว่าสั่งเขาดีเนี่ยเขาจัดการไปแล้ว บกเอ้ยตะลังเอ้ยพัชนีของรถจำเอ้ย เขาสั่งรอ ฉะนั้นเขาก็โดนไปหรอก ของมันนะมันเป็นโชค ภาคลูกภาคเนี้ย
เกตไปถือถือมาได้ไม่หน่อยมันไง
เสียชื่อเสีย เสียน้ำกัน
เอาถือเอาเร็วๆลงมาเร็วๆเรา
เสียทีเสียน้อง
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ลูกผู้ใด ผู้ใด
ตอนนี้เราก็ขนพวงหรีดนะคะไปวัดเลยเดินเลยเดินเล
ก็ทำมันเสียใจ คนเราเนี่ย
ย
พวกเสียใจมันมากมายไปกองเลยครับกินยา
นี่ลูกหลานก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ นี่ เราก็จะขนพวงหรีดไปที่วัดแล้วค่ะทุกคนอีกส่วนหนึ่งเนาะเราก็จะขนไปที่วัดก่อน อีกส่วนหนึ่ง ไปเลยค่ะทุกคนออกเดินทางเลย ตอนนี้เราก็จะเอาพวงหรีดไปที่วัดนะคะ ขอจับเจ้าเนี่ยขออีกล่น <laughs> เดี๋ยวไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาพวงหรีดไปประดับที่หน้าเมรุกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้จะไม่เศร้าพยายามจะไม่เศร้านะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะทำตัวให้มีความสุขที่สุดนะคะ เพราะว่าเศร้ามาหลายวันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมรุที่วัดนะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะมาตกแต่งเอาพวงมาลัยเอาพวงหรีดเอามาห้อยนะคะ ทุกคนนี่เราก็ขนพวงหรีดมาจากที่บ้าน อันนี้ก็คือรูปแม่ยายมะลิตอนที่ยายมะลิไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนแม่แกก็จะไว้ผมยาวยายมะลิก็ไว้ผมยาวแม่ก็ไว้ผมยาวจนกว่ายายมะลิจะกลับมาจากต่างประเทศ แม่ถึงแกถึงจะ ตัดผมพร้อมกันกับยายมะลิ อันนี้ก็กำลังตกแต่งนะคะ ทุกคนว่าเราจะใส่พวงหรีดแบบไหนกันดี อันนี้ก็คือนี่ฝั่งทางนี้ นี่คือพี่ชายคนโตยายมะลิ เอาสดไปทางหน้าได้ไหมคะ อันนี้ดอกไม้สดเอาไปปลูกตรงข้างหน้าได้ไหม อันนี้เราก็ประดับประดาพวงหรีดนะคะ ทุกคน
ขอถ้าว่าหลุด
มันง่ายกับเลี้ยงเก็บ
เลี้ยงเก็บ
ถ้าคนหลายๆเรามันหลุดเนี่ยมันได้เพิ่น
คือขึ้นต้นไม้แหละขึ้นยากแต่ว่าลงมันยาก
เหลืออีกสองอันเหลืออีกสองอัน ยังไม่ได้รัดเลยเหลือ อันนี้ก็คือ
โอ้ภาพขาวเสีย
ลุงของ ยายมะลิ
บอกคนยกมาให้นะ
อันนี้ก็คือพวงหรีดของเราเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่ พวงหรีดของเราก็เสร็จแล้ว อันนี้นะคะทุกคนก็จะหน้าเมนก็จะประดับประดาตกแต่งประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ตรงเมนนะคะทุกคน นี่ตรงเมนใช่ไหมที่เขาเตรียมไว้ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เตรียมซองออกมา คือครับสมบัติของเราไว้
เป็นแถวเป็นแถวมาเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว มาเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเข้ามา
เอาถูกมาเพื่อดอกเอาถูกมาเพื่อดอก
หลุดมา
ออกมาออกมา
หลุดมาเดียวเลย
เอาถูกมาเพื่อดอก
ทางหลังเนี่ยไป
เอาถือไว้พอตกแล้วจุดเดียวเดียวเลยกล่าวคำคารวะสว
เริ่ม
พร้อมแล้วลูกหลานทุกคน วางต้นถูกวางไปสัก
สาธุ
พุทธคารวะตา
พุทธคารวตา
มาตาคารวะตา
มาตาคารวตา
ตาคารวะตา
ปมาเท
ข้าแต่พระบิดา
ข้าแด่พระบิดา
ข้าแต่พระมารดา
ข้าแด่พระมารดา
ลูกและหลานดอกไม้และธูปเทียน
ดอกไม้และธูปเทียน
กรรมใด
กรรมใด
ที่ลูกและหลาน
ที่ลูกและหลาน
ได้ล่วงเกินก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
และไม่เจตนาก็ดี
และไม่เจตนาก็ดี
เอาตู้ลง
เอาตัวลง
ให้เรารับสมมุติ นี่แม่เอ้ยว่าบ่ขันหาเด้อบ่หันได้เงินนี่ก็จะให้อยู่
ผู้กองผู้พันที่อยู่ตั้งหาก
เสียบ่เสียได้กันบ่มีเลยแม่เอ้ย เจ้าเรียกว่าไงบ่มีจักบาทเลย สิให้ไหมอยู่
เอาละเอาละวางไว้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 แล้ว
ว่าจุดไปแจกกันดิ
จุดโยนมันเทียนมันมีอยู่อย่างนี้จุดไปจุดกับเทียน จุด
ลูกสาวเจ้าของมาเด้อแม่เด้อ ขอโทษยกไว้ให้ลูกสาวเจ้าด้วยแม่เด้อ ของไทยสงฆ์ แม่ ยกโทษอ๋อ
ไปเลยเนาะ
เดี๋ยวยังอยู่
ไปเด้อ ไปเทศคุณคุณพอภาษาคุณทำเทศเราคุณสิว่าไทย
ขอเงินหาเงินผิดเงิน มีขอพระได้เอาไปมาหาพอดีนี่ล่ะเขาเรียกว่าอนันตริยกรรม ผิดนรกผิดสวรรค์เดียวโลกนรกอย่างเดียวมีเงินถึงเด้อพวกหาพอดีแน่ พวกเป็นพ่อแม่
มาค่ะทุกคนวันนี้ยายมะลิจะพาลูกหลาน บวชจูงแม่ลุน ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะว่า จะบวชชีก็เลย มาอยู่ที่วัดก่อนแล้วก็เตรียมตัวจะบวชนะคะ ทุกคนบวชจูงแม่ลุนคือแม่ยาของยายมะลิแกเสีย แล้วทีนี้ก็เลยจะบวชแล้วก็จูงแกมาเผาขึ้นเมรุหรือว่าส่งแกขึ้นสวรรค์เนาะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ยายๆลูกหลานทุกคน ทำให้แม่ลุนผงไธสง ทุกคนทำ มาจากใจอันบริสุทธิ์ พาแม่ลุนผงไธสงขึ้นสู่สวงสวรรค์
นิโพชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ส วากขา
โต ภะคะวะตา
อันนี้อีหยัง
อันนี้เลข4ลงไปนี่คือสอบว่า
อันนี้สี่ สี่อย่างชัดเลย อันนี้เหมือนสาม
คือว่าป่าตั้งมือเสานี่
นี่ อันนี้คือเลข3เนี่ย ตัวนี้สี่ชัดแฮง พระออกหนาก่อนบอ
จะดึงแห้งได้จะดึงแห้งเอามือแตะไปซื่อๆยับจับกัน ยับกลับมายับกลับมา
นอกบ้านจะออกจากบ้าน
อย่าถ้าถึงแห้งหลายท่านนาผู้ว่า
หลีกทาง ออกจากทาง จะลุกไปล่างศพเพื่อกันละ ไปละลูกหลานไปเลยลูกไปล่างเลยไปล่างหน้าศพไปเห็นหน้าแม่ไปน้ำพุดนี้เลยไป ไปลูกไป ไปบนหน้า ครั้งสุดท้าย เปิดฟันเปิดหน้าออกเด้อ
ผู้ใดจะมาล้างหน้าแม่ขึ้นมาแล้วครับเด้อ พ่อแม่ขาวขึ้นมาเลย
ไปพี่น้องลูกหลานไปอยากเห็นหน้า แม่นุ่น
ผู้อายุน้อยที่สุดต้องมาคารวะได้ผู้ไหวก่อนไว้
ขึ้นไปเด้อไปล้างหน้าครั้งสุดท้าย
ล้างหน้าให้แล้ว ผู้ใดให้หันหน้าออกน้ำตา
<laughs>
กระซิบกันก็ได้ ผู้ใดให้ ย่าเข้ามาอย่างนี้เด้อไอ้อวยหน้านี้
ไป ลูกหลานไปเห็นหน้า
เออ
แม่ลุน
ผู้อายุน้อยที่สุดต้องมาคารวะได้ยกมือไหว้ก่อนเขา
แล้วไปล้างหน้าทำศพอ้าย
ล้างหน้าให้แล้ว เออ ผู้ใดให้ หันหน้าออกน้ำตาจะถึงแล้วเราจะให้น้ำอีกแล้ว สามารถยืนทายไว้ได้เด้อผู้ใด ดู ย่างออกมาทางพี่เด้อครับย่างออกมาทางพี่ อ้าวทายได้ทายได้ทายได้ เราไปไหน ลูกเป็นหลานเป็นเสียงในการ
ลูกหลานก็พาไปเก็บจตุปัจจัยทุกสิ่งอย่างลงมาถวายพระไปเก็บลงมา
ของ กราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะคะ ที่ได้ ที่ร่วมเดินทางมาให้กำลังใจส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ลุนส่งในวันนี้ในนามของทางเจ้าภาพต้องกราบขอบคุณ ขอบคุณท่านคุณครูนะคะคุณแม่ลุนเข็มไพศรีที่เตรียมข้าวปลาอาหารไว้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะคะที่บ้านเจ้าภาพนะคะท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะก็รับ ขอให้ผู้มี
แยกกันแล้วมันไปลอยตรงยากนะครับตอนนี้ใช้เวลาไม่โดนดอกซอยกันหลายๆคนนะครับก็ขอบ้านเด้อ ลูกหลานของคุณแม่รุ่นนะครับ
มีมีดบ่ปาดตีนสินบ่
เอาน้ำมันมาก่อนมาก่อนมาก่อน
มาเบิ่งเล็กน้อยก็ได้มาเบิ่ง
ไปออก
อย่าดีพี่น้องเอ้ย มันบอก เดียวกันนี้เอานะ
โรคร้ายรุม ไปซื้อ สะอื้น มาดา โรคร้ายรุม ไปซื้อ สะอื้น มาดา โรคร้ายรุม ไปซื้อ สะอื้น มาดา